อยากมีผัวอยากมีผัวแล้วโอ้ยอยากมีผัว อยากมีผัวอยากมีผัวแล้วโอ้ยอยากมีผัว มีผัวเด้อเขาว่ามันดีตั้งหลายอย่างมีคนละมานอนเคียงข้างบ่อ่างบ่วางบ่ง้อยบ่เหงา บ่เด้อและบ่นอนปวดหัวบ่กลัวและบ่ยานอีหยังมีความสุขจังบ่ต้องระวังหอดแมวเป่าได้ยินเขาเว่าว่าดีดี น้องและจังอยากมีผัวอยากมีครอบครัวแล้วกับเขาสักที บ่สันแล้วก็คงบ่ไหวคงนอนหนาวกายไปตลอดปี
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้ เหงา และเดียวดาย อยากมี ผัว ชื่อจริงชื่ออังสุมาริน เป็นคนที่ ในคลองเนี้ย <laughs> โอเคสุดแล้วอะ ในชีวิตนี้ไม่กลัวโจรไม่กลัวอะไรกลัวผู้ชาย ถ้ามาแบบปกติสู้ไหวแต่ถ้ามาแบบ แบบมาจีบมันอายอะ เกิดมาชาตินี้นะไม่ได้หวังสิ่งใดเลยร่างกายโอเคแล้ว ถามว่าเหงาไหม ก็เหงา แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้ คุณแม่บอกว่าโตมาเนี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไรเราไม่ต้องการอะไรแค่อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย ถามว่าเยอะไหม ทุกวันนี้ก็มีแฟนคบกันอยู่ ถ้าเกิดว่าร้องเพลงนี้ขึ้นมานะ เราจะคิดถึงกันตลอดเลย อยากมี ผัว